แล้วตัวบอกว่าวันหนึ่งผมอยากขายแบบที่ผมไม่ต้องขายอะไรเลย วิธีคิดเนี่ยใช้เวลาในการคิดก่อนขายให้นานที่สุดเพื่อเวลาที่คุณขายจะขายสั้นที่สุด ยกตัวอย่างสมัยก่อนที่ผมขายประกันแล้วผมขายง่ายมากเลย ผมจะเปิดประโยคด้วยคำถามที่ว่า โทษนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชัยวัฒน์พี่ชัยวัฒน์ทำงานมากี่ปีโทษนะครับ
งานประจำ
20 ปีละโอ้โหก็ทำมานานพอสมควร ถ้าผมชวนพี่ชัยวัฒน์เก็บเงินสัก10%ไหวไหมครับต่อเดือน ไหวก็คุยต่อ ไหวก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะขายอะไรต่อก็ได้ประกันอะไรก็ได้ พี่ชัยวัฒน์มีที่บ้านมีรถกี่คันนะพี่ มีคนดูแลยังสมมติว่าพี่ไม่ใช่คนขายประกันอ่ะ มีแล้ว ถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาสอยากดูแลพี่สักคันหนึ่งแบ่งผมหน่อยได้ไหมครับ ครับผมยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่นี่นามบัตรผมครับ ก็แค่นี้เองอะครับ อย่างน้อยมันก็วันหนึ่งสมมติว่าพี่โมโหตัวแทนเก่าพี่ พี่จะอ๋อไอ้นี่ก็ใช้ได้นี่ว่าแหมมันมีฝากเนื้อฝากตัวไว้โทรหามันหน่อยวะคุยกับมันหน่อยนึกออกไหมครับ เราแค่เปิดโอกาสให้ตัวเองหรือยังแล้ววิธีคิดของเรา ใครคือเบอร์หนึ่งในธุรกิจของเรา แล้วเขาทำยังไงเขาถึงเป็นเบอร์หนึ่ง ก็เลียนแบบเขา ถูกไหมครับ โจจิราดเป็นยอดนักขายรถ ผมเล่าประวัติของโจจิราดแล้วผมชอบมาก โจจิราดเป็นคนขายรถ วันที่โจจิราดเริ่มต้นธุรกิจวันนั้นเขาอายุ 37 ปี 37 ปีไปนั่งงัดซูเปอร์มาร์เก็ต ในขณะที่งัดซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตำรวจจับ เฮ้ยทำอะไร คือผมมีลูก2 คน คือแบบว่าผมไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก คือผมเลยมางัดซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะเอานมไปเลี้ยงลูก ตำรวจบอกโอ้ยน่าสงสารมาก ปล่อยแล้วกันไม่จับ โจจิราดกลับมานั่งคิดตัวเอง โง่ชิบหายชีวิตกู นอกจากเอาดีไม่ได้แล้วยังเอาเลวไม่ได้อีกชีวิต ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ จะทำเลวไงเพื่อเข้าคุกไปจะได้จบๆ ก็ยังเอาไม่ได้ ก็เลยเดินไปสมัคร ที่เมืองนอกเนี่ยครับ มันก็เหมือนเมืองไทยนี่แหละ โชว์รูมรถทุกโชว์รูม คุณเดินไปสมัครเป็นเซลล์ขายรถ เมื่อไหร่เขาก็รับคุณ เดินเข้าไปเสร็จปั๊บสมัคร ผมมาสมัครเป็นเซลล์ขายรถ ผู้จัดการถาม คุณขับรถเป็นไหม ไม่เป็น มีใบขับขี่ไหม ไม่มี แล้วมีเงินที่จะมาโน่นนี่กินยังไม่มีเลยครับ บอกตรงๆ แต่ผมอยากได้งาน ผู้จัดการบอก อ่ะ งั้นไปเข้าคิว รอเข้าคิว คือเซลล์อะครับ เขาจะรอเข้าคิวยืนนั่งเรียงแถว พอลูกค้ามาเขาจะออกไปพบ ออกไปพบ พอถึงโจจิราด โจจิราดเดินออกไปพบลูกค้า เขาบอกว่าวันนั้นเขาจำไม่ได้ว่าลูกค้าเป็นใคร หน้าที่เขาเห็นลูกค้าเห็นเป็นไก่ทอด คือหิวมากอะ แบบว่าหิวมากแล้วอะ เวลาที่คนหิวอะครับ แรงขับเคลื่อนจากภายในมันโคตรยิ่งใหญ่เลย ทำอะไรก็ได้ ถึงบอกว่าความหิวนี่เป็นเสน่ห์นะ ถ้าคุณหิวเนี่ยแปลว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จ สตีฟ จ็อบส์ยังบอกเลย ให้หิวแล้วก็กระหายไว้ตลอดเวลา พวกคุณทุกวันนี้สบายแล้วอิ่มสบาย เดี๋ยวตอนเที่ยงพี่ปิ๋วเลี้ยงข้าวด้วย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าพี่ปิ๋วนะ ไม่ใช่สมน้ำหน้าผมนะ เสร็จปั๊บเนี่ยครับโจจิราดบอกว่าเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าวันนั้นเขาพูดอะไรให้ลูกค้า แต่ลูกค้าตัดสินใจซื้อ พอลูกค้าตัดสินใจซื้อโจจิราดก็ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งผู้จัดการศูนย์เขาบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่กล้าขอเบิกค่าคอมก่อน ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วขอเบิกค่าคอมก่อนได้คอมมิชชั่นไปไปซื้อไก่ที่เขาเห็นนะแล้วก็กินนั่นเป็นอาหารมื้อแรกของผู้ชายวัย37ปีซึ่งเคารพนับถือตัวเองด้วยการขายและได้คอมมิชชั่นชิ้นแรกในชีวิตเขาบอกว่าเพราะตลอดชีวิตของเขาอะครับเขาบอกว่าเกิดในสลัมเดี๋ยวก็ตายในสลัมพ่อเขาสอนไว้แบบนั้น พอคนเป็นนักเรียนก็เป็นนักเลงเลยต่อยชกตีเขาไม่เคยสนใจใคร เขาบอกว่าเชื่อพ่อมา37ปีไม่มีอะไรดีลองไปเชื่อแม่บ้างแม่บอกว่าเกิดมาจนลูกต้องอดทนและขยันกว่าคนอื่นนะลูกแต่ลูกเอาดีได้ลูกต้องเป็นเด็กดี โจจิราดขายนะครับขายเสร็จปั๊บเขาก็ดูว่าโชว์รูมเนี่ยใครเก่งสุดเขาก็เดินแล้วก็ไปถามพี่ทำไงถึงขายเก่ง แล้วเขาก็พัฒนาการขายตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาจำภาพวันแรกที่เขาเป็นนักขายได้เขาซื้อเนคไทเส้นแรกเบอร์เล็กๆแล้วก็ผูกไทแล้วก็ยืนส่องกระจก แล้วก็บอกตัวเอง ยอดนักขาย วันแรกนะเพิ่งขายได้คันเดียวดูมันเป็นเนี่ยเป็นเยอะมากอะยอดนักขาย ขายได้บอกตัวเองแบบนั้นอะ คือเรื่องของเรื่องครับผมเพิ่งมารู้ตอนหลังตอนแรกที่ผมฟังเรื่องนี้ผมก็ไม่เข้าใจแต่นั่นคือวิธีการสะกดจิตตัวเอง นั่นคือวิธีการที่เขาบอกตัวเขาเองเขาเห็นภาพของผู้ชายคนนั้นในวันที่พร้อม โจจิราดทำลายบางสิ่งบางอย่างหรือเรียกว่ายอดนักขายนะครับเขาจากเมืองสู่เมืองจากมลรัฐสู่มลรัฐถามหาคนที่เก่งที่สุดแล้วขอเป็นลูกศิษย์ คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าคนเก่งทุกคนพร้อมที่จะสอนทุกอย่างให้กับคุณ ผมก็ไม่เคยเชื่อจนกระทั่งผมรู้ผมก็เดินหาทุกคนที่เก่งที่สุดในวงการแล้วผมก็ถามในวงการที่ผมทำอยู่สะกดจิตผมก็เรียนรู้กับทุกคนที่เก่งที่สุดไปฝากตัวเป็นศิษย์เขา ผมไม่รู้หรอกผมเจอครูบาอาจารย์ดีๆผมได้บวชกับหลวงพุทธฐานิโยซึ่งท่านเป็นสายกรรมฐานก็ได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆทั้งนั้นแหละไม่ว่าคุณจะทำอะไรหาเบอร์หนึ่งและเรียนรู้จากเขา ข้อหนึ่งที่คุณไม่เคยเชื่อเลยคนพวกนี้พร้อมจะสอนคุณแต่พวกคุณต้องไม่ทำตัวกระจอก ไม่ทำตัวแบบงองแงงงองแงงไปอ่ะคุณต้องมีบางสิ่งบางอย่างไปแลกกับเขาด้วยเช่นความมุ่งมั่นในแววตาของคุณความกระตือรือร้นแล้วเขาเห็นปั๊บอย่างเงี้ยแบบโหอยากสอนอ่ะคนสอนมันก็มันอ่ะคนสอนรู้สึกว่า เพราะทุกครั้งที่ผมบอกอะไรโจไปอ่ะโจก็มีแบบ โหแล้วก็แบบ โหผมเองก็เหมือนได้ไฟแล้วคอร์สที่ผมสอนเรื่องการขายเนี่ยผมไม่สอนบ่อยเพราะอะไรสอนแล้วผมมัน สอนแล้วผมติดลมแล้วผมจะออกไปขายแข่งกับพวกคุณแหละมันเงินมันเยอะแยะนึกออกไหมครับเงินโหแล้วมันจริงๆสอนไปสอนมากลับไปขายประกันดีไหมวะกลับไปขายของดีไหมวะมันไงอย่างที่บอกอ่ะผมก็เลย สอนแล้วก็เว้นไป6เดือนคลาสหน้าเจอผมเดือนสิงหานะครับคอร์สขายเนี่ยไม่เปิดบ่อยเพราะกลัวอินแล้วมันจริงๆนี่ขนาดว่าไม่ขายทุกวันนี้รายได้ผม26ทางอ่ะ จากสารพัดรายได้ที่มัน26ทางพี่ไม่ต้องหาหรอกนี่เรื่องจริงและเยอะด้วยยินบรรยายอยู่นี่ก็รายได้เข้าอย่างที่ผมบอกว่าวิธีคิดมันสำคัญสินค้าทุกอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยผมไม่เคยทำเองคนเดียวชุดนี้ก็ชาญชัยมาสัมภาษณ์ผมหน้าห้องนอน ขายมานี่ก็จะเป็นแสนละแสนบาทนะก็แบ่งอาจารย์ชัยคนละครึ่งสินค้าทุกอย่างแบ่งคนละครึ่งหมดสินค้าชุดนี้ผมก็ได้แค่15 บาทต่อขวดน้องคนหนึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่นะครับหน้าผมแท้ๆเลยเนี่ยหน้าอยู่กับส้นตีนเนี่ยที่เขาทีมหน้าส้นตีนเนี่ยขายดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังถึงการทำการตลาดไม่ต้องใช้เงินสักบาทด้วยเล่าให้ฟังทั้งหมดใน Guinness Book เขาเป็นคนจารึกชื่อไว้ นี่คือตัวอย่างของนักขายที่มาจากโนเนมและล้มเหลวแทบติดคุกแล้วพวกคุณอ่ะพร้อมมีหัวหน้าดีๆมีคนสนับสนุนมีระบบเยอะแยะเลยแค่ออกไปพบลูกค้าแค่นั้นเอง แล้ววิธีก่อนขายมันสำคัญยังไงเวลาที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนขายของอ่ะคุณก็จะดูถูกตัวเอง ถูกปะ เจี๊ยบลุกขึ้นมายืนแนะนำตัวเจี๊ยบเป็นที่ปรึกษา ที่ปรึกษาฟังดูดีไหม